นอกจากนั้นนะคะในประเด็นของน้ำตาลในเลือดใช่ไหมคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานหรือคนที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานค่ะนะคะต้องบอกว่าการที่รับประทานโปรตีนจากพืชโดยเฉพาะโปรตีนที่มีสารสกัดจากถั่วต่างๆนะคะแล้ว MX Protein ก็ยังมีสารสกัดจากเมล็ดแฟลกแล้วก็จะมีไฟเบอร์หรือใยอาหารจาก wheat นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีใยอาหารที่เขาเรียกว่าละลายน้ำได้กับไม่ละลายน้ำด้วยนะคะใยอาหารที่ละลายน้ำได้เนี่ยแหละนะคะจะเป็นเหมือนเมือกหรือเจลเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็ครอบคลุมนะคะไขมันเอาไว้ทำให้น้ำตาลและก็ไขมันเนี่ยค่อยๆดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดเป็นตัวที่จะกำหนดแล้วก็ทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่สูงจนเกินไปค่ะนะคะคนที่เป็นเบาหวานก็จะ control น้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นและที่สำคัญนะคะใน MX Protein จะมีกรดอะมิโนจำเป็นครบเก้าชนิดค่ะโดยเฉพาะสองชนิดที่จำเป็นมากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำตาลในเลือดก็คือไอโซลิวซีนและวาลีนค่ะนะคะกรดอะมิโนสองตัวนี้จะช่วยให้คุณสามารถควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นดังนั้นนะคะนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดที่ทำไม MX Protein นะคะถึงเหมาะจากการเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ไปเสริมให้กับผู้ป่วยค่ะ